สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.ค่ะ ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมนนะคะ จัดโครงการอบรมปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่รุ่นที่หนึ่ง ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พันเอกพัฒนพงษ์ยี่สารพัฒน์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานพิธีเปิดโครงการอบรมปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่รุ่นที่หนึ่ง โดยกล่าวว่า โครงการนี้จะช่วยในการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ และหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสู่การปฏิบัติให้สามารถบรรลุเป้าหมาย และสามารถขยายผลในทุกพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้ครูกศน.ตำบลเป็นกลไกสำคัญ ที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้กับบุคลากร นักศึกษากศน.และประชาชนในพื้นที่ ทางด้านดร.อัชราสากระจาย รองเลขาธิการกศน.กล่าวว่า สถานศึกษามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติ และมีความมุ่งหวังว่ากศน.ตำบลซึ่งจะจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ และหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดความรู้ ให้แก่ประชาชนในตำบลกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย ตำบลทั่วประเทศ
สำนักงานกศน.โดยท่านเลขาธิการกศน.ท่านสุรพงษ์จำจด ได้ทำความร่วมมือตกลงกับกอรมน.ในเรื่องของการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยให้กศน.ตำบล โดยครูกศน.ตำบล เป็นผู้ปฏิบัติการในเรื่องของการขับเคลื่อนค่ะ ซึ่งการปฏิบัติงานในครั้งนี้ เรามีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า กศน.ตำบล ซึ่งจะจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล จะทำหน้าที่ในการขยายองค์ความรู้ให้ประชาชนในแต่ละตำบลทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ตำบลได้รับรู้รับทราบถึงหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็น้อมนำเอาเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ
ทั้งนี้ภายในโครงการยังมีการจัดกิจกรรมมากมายนะคะ เช่น การบรรยายให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้าอบรม กิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาดูงานตามฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืชและการปศุสัตว์เป็นต้น ในครั้งนี้มีผู้เข้าอบรมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบแปด คนค่ะ ประกอบด้วยกลุ่มเบญจบูรพาจำนวน ห้า จังหวัดได้แก่ จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน สิบสอง คน จังหวัดปราจีนบุรี แปด คน จังหวัดสระแก้ว สิบ คน จังหวัดนครนายก ห้า คน จังหวัดสมุทรปราการ เจ็ด คน และจังหวัดในกลุ่มลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน สี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัดสระบุรี สิบสี่ คน จังหวัดปทุมธานี แปด คน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบเจ็ด คน จังหวัดนนทบุรี เจ็ด คน โดยมีระยะเวลาในการอบรมทั้งสิ้น สาม วัน สอง คืนค่ะ
จะพาทุกท่านไปในส่วนของฐานปศุสัตว์นะคะ แล้วก็ทฤษฎีใหม่นะคะ
ในการดำเนินการโครงการนะครับสำนักงานกศนจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับมอบหมายจากสำนักงานกศน นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของ โครงการ นะ เนื่องมาจากพระราชดำรินักข่าวหินซ้อนแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่จัดฝึกอบรมให้กับกลุ่มศูนย์สองกลุ่มศูนย์ด้วยกันในรุ่นที่หนึ่งได้แก่กลุ่มศูนย์เบญจบูรพาซึ่งประกอบด้วยจังหวัดสมุทรปราการ ฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีและสระแก้ว และอีกกลุ่มอีกกลุ่มศูนย์ก็คือกลุ่มลุ่มเจ้าพระยานะฮะซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยาปทุมธานีและนนทบุรี มีผู้เข้ารับการอบรมในรุ่นนี้ แปดสิบแปด คนนะครับการอบรมครั้งนี้ตามหลักสูตรเราจะจัดอบรมสามวันสองคืนด้วยกันนะครับเนื้อหาหลักๆก็จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องของ เกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะฮะ เรื่องหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็มีการ ศึกษาดูงานในฐานการเรียนรู้นะครับในพื้นที่นะครับตลอดระยะเวลาสามวันนะครับ ซึ่งผู้เข้าอบรม นะฮะ ก็ที่มาจากทั้งเก้าจังหวัดนะครับก็จะ พักแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันณศูนย์แห่งนี้นะครับตลอดระยะเวลาการอบรมครับ
วันนี้ก็รู้สึกประทับใจนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับขอบคุณท่าน ทางกศนสำนักงานกศนแล้วก็ทีมงานกอรมนนะครับทั้งทีมงานวิทยากรคดีนะครับที่มาให้ความรู้กับทางพวกเรานะครับ ตลอดจน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ครูกศนสามารถนำความรู้อันนี้ไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับกับคนในชุมชนนะครับกับประชาชนที่มีอยู่ในตำบลนะครับรวมทั้งเผยแพร่ความรู้ต่างๆให้กับ ครูกศนด้วยกันนะครับสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ย ไป เผยแพร่ต่อยอดนะครับกับชุมชนทำให้ชุมชนเกิดชุมชนที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็มีความยั่งยืนนะครับตลอดจนสามารถพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ เกิดขึ้นได้ในชุมชนครับ
นะคะบรรยากาศในครั้งนี้ก็จะมีความรู้สึกประทับใจในของทีมงานวิทยากรด้วยนะคะแล้วก็ได้ให้ความรู้นะคะสอดแทรกในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็การน้อมนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงของเรานั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ